สวัสดีครับผมพบกับช่องจันเต้ยและเพื่อน OFFiCIAL ครับ ตอนนี้เราอยู่ขอนแก่นนะครับผม มาส่งน้องเต๋าครับ
นี่นะครับทำอะไรของน้องอาจารย์เต๋าที่ตั้งแต่เอ่อลารอบแรกเนาะแล้วก็ไปเมืองนี่ครับน้องไม่ได้เอาไปใช้เลยเก็บมาให้ยายครอบครัวหนึ่งคน
เอา
ป๊าด
คุณนะ
เอาเข้าไปในอยู่ก็ได้บ่ทันได้มีอัน
ดีดี
อะไรยังไงนี่
เดี๋ยวค่อยถือทีอันดิเอาให้เอาออกทีละอัน
ดูโอ้ โอ้ยเนาะ
ทีละอัน
เดี๋ยว
แล้วก็ออกไปงานใช่ไหมเนี่ย
อืม แล้วก็ถ่ายพอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาคืน ติดมันติดเนี่ยวันนี้ถ่ายให้มา
นี่ขาดเลย
อืมอยู่ที่นี่นี่
เอาเลยมันอีก
ครับ
อืม
มาเถอะครับ เอามาอะไรมาให้ยายครับ
ยายสวัสดีครับ
ครับไปมาจะคนแล้ววันนี้มันจัก
สามคนครับ
สามคนครับ
มาไล่
อะไร
เงินล้าน
สวัสดีครับ
อืมเอามายาย
อ่า
สวัสดีครับ
ดีๆเลย
จ้าจ้าจ้า
อืม
อ่า
เอามาให้ยายดีๆสิอืมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
อ่า
อเลิศแต่ละ
โอ้หอบมาเลยดิลาย
เขาไม่ได้ใช้เลยนะยายเนี่ยเขาได้เงินเนี่ย
ฮะ
เขาไม่ได้เอาใช้เลยนะเนี่ย
ที่ข้านแกะเลยบ่ได้ใส่
เอาไปไปดีๆดี
ตั้งใจมาให้ยายเลยเนี่ย
เอาเอา
ได้เต้นได้เต้นน้ำเขาสิยังได้มาไล่
บ่ล่
อ๋อ
เอาม่วนดีๆ
ะ
ตีกลองกันได้ยาย
เอา
ตีกวางเพิ่นก็ให้คือกัน
ยายก็บ่เห็นหุ่งได้อย่างนี้
อืม
ยายตาบ่ดี
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเดี๋ยวมารับไปดูครับ
ไปมองได้ล่ะ
วันฟาง
อันฟางใกล้ๆว่ามันมาแล้ว เอาไปใส่ถุงเอาถุงมาใส่
อืมอย่าลืมแกะให้ยายด้วยเดี๋ยวยายแกะลำบากอีก เป็นไงบ้าง
โอ้ย
คิดถึงหลานไหมครับ
โอ้ยคิดถึงแล้วเนาะ
อืม
ปกติเคยไปห่างแบบนี้ไหม
บ่
อืมทำไมคิดถึงมากเลย
เออ นี่คนที่ฮอดแฮงอะ
นี่คนที่รักมาก ๆ เลยนะอ่าอ่าอ่า
ไปไม่ไม่ยายให้เหรอ
ทำไมอาจารย์เต่าจะร้องไห้อ่ะ
ฮะ
ยายให้น้ำนะไปไม่ไม่
เออ
อืม
แล้วบ่มีหมู่
ยังอย่างนี้ก็ยังคิดว่าหลายอยู่
แล้วบ่มีหมู่
อืม
เอ้ยคิดฮอด
ที่จะย้ายก็อยู่กับหมานี่
อืม น้องเขาก็บ่นหาเขาก็บอกคิดถึงยายมาก เขาก็บ่นหายายทุกวันเนี่ย
บ่เคยหนีจักเที่ย
ครับ
มันไปก็เลยคิดว่าเอาไปหาการหางานก็คิดน้ำลายก็ตายซื่อๆ
อืม
ใช่ครับ แกแกอยู่คนเดียวตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ไปแหละ เพราะว่าแกอยู่คนเดียวไงไม่มีเพื่อน
เพิ่นว่าคันยายให้ไปว่าสิไปว่าซั้นคัน
เออ
มาขังหลานไว้จั่งใดหาเจ้าของตายก่อนมันสิมีงานทำติ
อืม
อืม
ใช่
ยายก็เลยให้ไป
ตายแล้วพี่ขอโทษนะที่พี่แซวน้องอ่ะ
ว่า
จ้า
ว่า
ที่ไม่ให้น้องลาของมัน <laughs> รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้
จริงๆเพราะว่า
ให้ฮักกันเด้อ
แกแกอยู่คนเดียวอย่างนี้
อืมไม่รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้
นี่ไอ้เตย
ครับ
เออเต้ยก็เห็นแต่ว่าแต่ไอ้เต้ยไอ้เต้ยก็บ่เห็นให้ฮักกันเด้อล่ะ
เออ เออ
ครับ
คือน้องคือนุ่งเจ้าของบ่มีไผดอกแม่ก็มีเท่านี้
โอ๊ยครับบ่ฮักมันบ่คิดพ้อเอามันไปเฮ็ดงานนำดอกยาย
เออ
ตอนแรกว่าจะไม่ไปแหละเพราะว่ากอแกไม่มีเพื่อน
คันยายให้ไปก็
เพราะว่ามันอยู่บ้านตลอด
ไปว่าซั้นว่ายายก็มาคิดว่าสิตัดอนาคตเขา
อืม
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 โตก็จักสิตายมื้อใด
แล้วเป็นห่วงเขาไหมถ้าเวลาเขาไปแบบกลัวเขาแบบไปหลงระเริงเกเรอะไรไหมยาย
ย้านอยู่
อืมแต่เขาไปนู่นเขาไม่ได้เกเรเลยเขาตั้งใจทำงานมาก
ก็บอกแต่อยู่บ้านก็บ่เกเรเที่ยดอก
อืม
ดีอยู่
เขาพูดเขาบ่นถึงยายตลอดแหละ
อืม
เป็นห่วงยายเป็นนู่นอย่างนี้อย่างนั้น
นี่ยังเกิดว่าสิโทรหาอยู่นี่
อืม
อืม
มีเวลาผมก็โทรหาแกครับแล้วก็โทรหาแม่ส่วนมากจะโทรหาแม่
อืม
เพื่อจะได้เปิดกล้องดูแล้วจะได้ดูอย่างนั้น
อืม
เปิดเพลงอะแต่ว่ามันบ่มีอันนั้นของยายมันมีแต่
นี่แหละครับผมบ้าน
อันโทรศัพท์ซื่อๆ
เนี่ยบ้านเต่าครับโอ้บ้านกว้างนะเนี่ย
กว้างอยู่เหรอ
ข้างบนข้างบนได้ข้างบนอยู่ใช่ไหม
ข้างบนก็
ผมอยู่ข้างในครับ
มีแม่เพิ่นล่ะอยู่หั้น
อืม
ข้างบน
บ้านบ้านพี่ก็อย่างนี้แหละ
ข้างบนมี
เอาเหรอ
แต่ว่าข้างบนไม่มีใครอยู่อยู่เดินข้างล่าง
อยู่สาม ข้างบนไม่มีใครอยู่
บ่เหมือนกัน เหมือนกัน
เทิงๆบ่มีไผอยู่อ้ายนี่แต่กี้
เก็บของ เป็นเก็บของ
แต่กี้ก็นอนนำยายอยู่นี่ล่ะ
ไม่มีใครอยู่ นี่ที่นอนผมนี่
ก็นอนหัวก็หัวก็ไปนี่
ที่นอนผมไหมนี่ ตอน
พู้นบ้านนี้เฮ็ดห้องให้แล้วก็เลยได้หนีไปบ่อนอื่นอัดไว้
ตอน เด็กหน่อย อืม
ฝน
อืม
บ่ทันได้เข้าเบิ่งเดะในบ่อนนั่น
ฝนตกน้ำท่วมป่ะ
ฮะ
น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
โอ้ยบ่ฮอดดอกน้ำ
ไม่ใช่ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ไม่เหลือ
บ่มีบ่
ที่ถามนี่เป็นกรุงเทพนี่ไม่เหลือ
แต่รอบรอบก่อนอ่ะ ตกท่วม เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาสร้างใหม่เขาทำ
อืม
บ้านบ้านหลังนี้เขาสร้างขึ้น หลังนั้นก็เฮ็ดมาสิได้เฮ็ดอยู่ทางนั้น
แล้วทีนี้ น้ำ
อืม
น้ำไหลผ่านบ้านไปไหมไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ประมาณสามเดือนก่อนอะท่วม
อันนี้คือบ้านมรดกบ้านเลยใช่ไหม
ขับบ้านตั้งแต่เกิด
ก็ ยายนี่ล่ะเฮ็ดอื้อ
อืมเดี๋ยวอุ้ยอีกไม่กี่ปีแล้วเขาก็สร้างใหม่ให้แล้วเนี่ย
เออ
ยายต้องรอดูนะ
จ้า
ไม่สร้างใหม่ดิ
คันมี
ฮะ
ซื้อใหม่ดิ
อายุยืนยืน
ซื้อเลยเหรอ
ซื้อใหม่ก็บ้านเงี้ยเก็บไว้ที่เก่า
ซื้อ อืม
อ๋อ
อายุยืนยืนใครอยู่แหล้วให้ลูกหลานไปเจริญเจริญก็เลยว่าคันขังไว้ก็คันมียายบ่ไปมันก็บ่ไปดอกยายก็เลยว่ามาตัดอนาคตเขา
อืม
คิดฮอดก็สิอดเอา
แปดสิบหกแล้วนะเนี่ย
อืมไม่เกินห้าปียายน้องมีบ้านใหม่ให้ยายยายต้องอยู่
โอ้
อืม
ให้แข็งแรงนะอย่าคิดมากนะ
ก็จักว่าส่ำใดล่ะ
อืมไม่เกินห้าปีไม่เกินห้าปียาย
นี่ยายยังว่าสิได้เททางนั้นอยู่เพราะว่าน้ำมันไหลผ่าน
อืมขยันทำ YouTube ขยันทำอะไรถ่ายคลิปเยอะๆได้แน่นอนแหละยาย
อืม ฮะ
อย่าเพิ่งแต่งงานก่อนแล้วกัน
เพิ่นว่าสิบ่แต่งง่ายดอก
เออ
เพิ่นว่าสามสิบกว่าปีพู้นล่ะความเพิ่นว่า
มาแต่งแบบ ให้เขามาแต่งกันเนาะเดี๋ยวไปแต่ง
โอ้ ยจะหาพ่อเนาะเทวดาเว้ย
ประมาณนี้คืออาจารย์หวังคนวันคนหาเลย ตอนแรกจะคุยเรื่องไอ้เนี่ย
อา
อ้ายนี่ทันได้แฟนไปมีแฟนไปล่ะ
คุยเรื่องสุขภาพว่าไปไหนมาใช่ไหม
นะครับ
ฮะ
โสดครับคนนี้โสด
สวัสดีครับ
เออให้พาน้องไปดีๆย้านนี่พาน้องไป
โสด อืม
ไปเฮ็ดงานนี่ล่ะยาย
มันก็คือเห็นแต่เจ้าของไปกับอ้ายเอ้ยแม่ก็ดีใจมันก็เลย
แต่ไม่ได้รู้จักกันเลยนะไม่เคยเห็นพี่เต้ยเลยเห็นในมือแรกเลยนี่
อืม
เอายายยายเห็นหน้าเห็นตา
นั่นเราจะเห็นมือแรกเลย
พวกเต้ยพวกเราแล้วเนาะก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ
จ้า
เนาะมีอะไรก็นั่นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วงแต่อยากคิดถึงเลย
มันตาตานั้นบอดข้างนี่
ใช่
อืม
หมอเฮ็ดให้หมอหมาจั่งใดบุ
โอ้ย
เออ
ว่าแต่สิเฮ็ดให้เราดีเฮ็ดให้บ่เกินห้าเดือนหกเดือน
เออผมบอกแล้วใช่ไหม
ตาตาบอดเลยข้าง
อืมอืม เดี๋ยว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 นั่นแหละ
อืม
ฮะ
กี่โมงแล้วนี่
เดี๋ยวก็ร่างเดี๋ยวก็หายายไอ้นี่เขาไปลอกฝ้าหรือว่าไงครับ
ไส
ที่ว่าตา
เขาพา
ผ่าดิ
ผ่าเหรอ
ผ่าผ่า
อืมเขาพาเลยบอดเลย
ผ่าข้างหนึ่ง ผ่าข้างหนึ่ง
อืมแล้วหมอเขาว่าไงฮะ
หมอ
ก็จักสิบอกว่าไงแหล้ว
หมอก็แค่ไปไปรับยาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่
อืมโรงพยาบาลขอนแก่น
ข้างนี้มันก็สิผ่าอีกแม่ก็เลยว่าบ่ผ่า
อืม
ผ่านี่บอดสิจั่งใด
อืม
อืม
มันมีต้อหินกับต้อกระจกทั้ง
นั่นแหละ ผมเป็นห่วงแกมากเลยผมไม่กล้าไปตอนแรกมันมันมีหลายอย่างไม่ให้ผมกล้าไป
อืม เอางี้เดี๋ยวถ้าถ้าผ่านไปผ่านมา ถ้าผ่านมาแถวนี้ก็จะพาน้องมา ถ้าคิดถึงเดี๋ยวจะพาน้องมา
จ้า
อืม
อันนี้กลับมาบ้านนี่นี่
เดี๋ยว
หือ
มาบ้าน
ก็กลับมาบ้านนี่นี่
กลับมาสองวันแล้วเนี่ย
สองมื้อ
สองมื้อ
แม่นให้มาอยู่สองมื้อ
ตอนแรกก็จะมาแค่วันเดียว ไปไปมาเอามาสองวันว่ะอ๋อ
สองมื้อก็อยู่ได้ตั่วคันบ่ไปบ่อนอื่นเทิงเรือนเราก็มี
เพราะ บ่หมายถึงแค่เต๋าดิ
อือ
อ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า
อืม
เต้ก็ไปคือเก่า
มื้อ แม่นก็สิไปเพิ่นเลยสิไปร้อยเอ็ดแล้วนี่ก็เลยก็ไปร้อยเอ็ดเลย
แม่นครับ มันจั่งบ่ได้หลบไปหลบมานะเพิ่นว่า
มื้อ
เออ
ได้อันนี้ไปหั้นแขว
ว่าแต่บ่ยากดอก
ก็สิไปนี่ล่ะเออ
มันปวดบ่ล่ะ
อัน บ่บ่บ่มันจั่งบ่ได้ลบไปลบมาหลาย เพราะว่า
จั่งว่ามันปวดบ่ล่ะหั้นน่ะ
บ่บ่ปกติ
ให้ไปขนของไป มันอันนี้มันสิเสียเวลา
เอาที่บ้านขายขายข้าวเหรอ มีโทรโข่ง
มี
เมื่อเมื่อก่อนเอ่อเป็นร้านขายของชำครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
แต่ก่อนขายของ เปิดร้านขายของพอตาเสียแล้วก็เลย
เป็นร้านขายของชำข้างหน้า
ไหนมอไซค์เต่าไปไหน
มมอไซค์ผมไม่เอาไปแล้ว มอไซค์ในร้อยยี่สิบห้าผมเหรอ
เนี่ยไอ้มอไซค์ไอ้ที่ผ้าคลุมอยู่
อันไหน
ยี่ห้ออะไรนะไอ้อะไรนะเขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรนะ
มอเตอร์ไซค์
ไอ้ที่ต้องอยู่ใต้บันไดอ่ะไอ้ที่อยู่ใต้
อันนั้นของแม่ อันนั้นของแม่
จำ
บันไดอ่ะ
แต่โดนแล้วบ่เพเดะแต่ว่า
ชื่อไม่ได้ เป็น
อะอะไรอันหน้าอะไรนะอันนั้นหน้าอะไร
บ่ได้ใช้หลายปี
ไม่
อย่าง
แล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ทีน่าไม่ใช่โซนิกไม่ใช่อะไรเลย
เหรอ
มันเป็นรุ่นเอ่อเอ่อสปินเตอร์มั้งถ้าจำไม่ผิด
อืมเอาจะปิดคลิปไปเนี่ยสิบสี่นาทีแล้วเนี่ย
โอ้ย ใครจะไปดูให้มัน
ของของเต๋าอ่ะสิบสี่นาทีแล้ว
เรื่องครับผมก็ฝากติดตามช่องเตามือกลองสาวน้อยเป็นเชียวให้กำลังใจด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
เอาสิบ่เข้าไปในเรือนติเดี๋ยวนี้
บ่ฟ้าวไปครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปงานต่อครับยาย
ฟ้าวไปชัยภูมิ
เดี๋ยววันรอบหน้าเดี๋ยวก็มีมาโอกาสมาเรื่อยๆครับ
จ้า
ไปเก็บหาของของ
ขอบคุณหลายๆ
เด็กน้อย
มาเที่ยวมาเบิ่งนำแม่เนาะ
โอ้ยงานขอนแก่นหลายอยู่ยาย
ได้
ฮะ
งานขอนแก่นหลายอยู่ดอกมีซุเดือนอยู่
บ้านอาจารย์เต๋านะครับ เหมือนบ้านเหมือนบ้านพี่แบบ
บ้าน บ้านก็พากันกินข้าวสักกันติ้นดอก
บอกกินไหมล่ะครับยายกินยุ่นน้ำพ่อมาหั่น
เหมือนบ้านพี่ตอนพี่เป็นเด็กเลย
จ้าจ้า
เหมือนบ้านพี่ตอนพี่เป็นเด็กเลยเนี่ยประตูแบบนี้เลย
เหรอ อืม
แต่ตอนนี้อยากได้ประตูแบบนี้นะมันดูแบบคลาสสิกดี ประตูแบบเนี้ย
ไม่เสียงดังเหรอ
ก็หมาสองตัวแล้ว
ไม่ใช่มันดูแบบคลาสสิกอะเข้าใจปะ
อ๋อเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นประดับไปด้วยอะ
แต่มันมีม่อนมันมาออกมาสิ
โอเคครับคลิปนี้วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องจารย์เต้ยรับชินรับเชียร์ด้วยนะครับผม
อะไรนะ
สวัสดีครับ